สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่โรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับ โรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิเป็นโรงเรียนใหญ่ขนาดใหญ่พิเศษ จึงมีการใช้พลังงานไฟฟ้าในโรงเรียนเนี่ยเป็นปริมาณมาก ส่งผลทำให้ค่าไฟฟ้าในโรงเรียนเนี่ยสูงขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง ประมาณ สองแสน บาทต่อเดือนนะครับ ถึงแม้ทางโรงเรียนจะมีมาตรการลดค่าไฟ โดยการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แต่ถึงอย่างนั้นก็ สามารถลดได้เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าไฟทั้งหมด ซึ่งก็ยังเหลือเยอะใช่ไหมครับ อีกหนึ่งแนวทางที่จะช่วยลดค่าไฟในโรงเรียน นั่นก็คือการหันมาใช้พลังงานทดแทนนั่นเอง คณะวิทยาธรรมจึงมีแนวคิดที่จะผลิตพลังงานไฟฟ้าจากหลักเทอร์โมอิเล็กทริก ซึ่งเป็นหลักการที่ เปลี่ยนความต่างของอุณหภูมิ เป็นพลังงานไฟฟ้า ซึ่งหลักการก็คือนำขยะชีวมวลมากำจัดโดยใช้วิธีการเผาแบบไร้ควัน จากนั้น เปลี่ยนความร้อนที่ได้จากการเผานั้นเป็นพลังงานไฟฟ้า และในทุกๆครั้งของการเผา เราจะใส่ถังปี๊บ ที่บรรจุฟางข้าวปริมาณ ห้าร้อย กรัม เพื่อผลิตถ่านกัมมันต์นั่นเองนะครับ ทำให้ในการเผาหนึ่งครั้งเนี่ย จะสามารถลดปริมาณขยะได้ สองพันห้าร้อย กรัม และได้พลังงานไฟฟ้า สี่จุดหนึ่ง โวลต์นั่นเองครับ
สาเหตุนะครับที่เราใช้ฟางข้าวและขยะชีวมวลนะครับ เนื่องจาก เอ่อสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรานะครับ ส่วนใหญ่นะครับประกอบอาชีพนะครับเป็นเกษตรกรนั่นเอง จึงเหลือขยะจากการเกษตรเป็นจำนวนมากนะครับ เห็นได้จากด้านหลังด้านหลังผมนะครับ คือขยะที่เหลือจาก การทำการเกษตรนั่นเองนะครับ ซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่นะครับ มักนำขยะเหล่านี้นะครับ ไปเผานะครับ อาจจะก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศขึ้นมาได้นะครับ ทางคณะนะครับเห็นปัญหาเหล่านี้นะครับ จึงคิดที่จะทำเตาเผาขยะแบบไร้ควันขึ้นมานั่นเอง เป็นนวัตกรรมที่สร้างพลังงานไฟฟ้าจากถ่านกัมมันต์โดยใช้หลักเทอร์โมอิเล็กทริกครับ
ต่อไปนะครับเรามาดูว่าเตาเผาของเราเนี่ยผลิตพลังงานไฟฟ้าได้อย่างไรนะครับ ซึ่งการทดลองของเราเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสามครั้ง โดยเราจะอิงตามปริมาณขยะที่เปลี่ยนแปลงนะครับ และพบว่าที่ปริมาณขยะ สองพันห้าร้อย กรัมเนี่ยจะสามารถผลิตถ่านกัมมันต์ที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของกลไกการทำงานของเตาเผาของเรานะครับ ซึ่งเตาเผาของเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยในช่วงในช่วงของรับอากาศนะครับ และอันด้านล่างสุดก็จะเป็นก็จะเป็นในส่วนของช่องเศษเหล็กเศษขี้เถ้า นะครับ และด้านบนก็จะประกอบไปด้วยฝาและท่อปล่อยควันนั่นเองนะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของท่อหวนกลับนั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาดูว่าเราจะทำการเผาได้อย่างไรนะครับ ซึ่งเตาเผาของเราเนี่ย ด้านในเราก็จะสามารถบรรจุเป็นขยะชีวมวลได้นะครับ และ เมื่อเราทำการเผาเราก็จะใส่เป็นขยะชีวมวลตามที่เราได้ตามปริมาณขยะที่เราได้กำหนดไว้แล้วนะครับ และตามไปด้วยถังปี๊บนะครับ ที่บรรจุฟางข้าวเป็นปริมาณห้าร้อย ห้าร้อยกรัมนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการเผา เมื่อเราทำการเผาปุ๊บแน่นอนว่าการเผาทำให้เกิดความต่างของอุณหภูมินะครับ ซึ่ง อุณหภูมิด้านในเตาเผาของเราเนี่ยก็จะยิ่งสูงขึ้นนะครับทำให้แผ่นเพลเทียของเรานะครับ ตรงนี้เกิดการทำงาน ซึ่งแผ่นเพลเทียเนี่ยก็จะจับความต่างของอุณหภูมิเนี่ยมาแปลงให้เป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเองนะครับ ซึ่งพลังงานไฟฟ้าของเราก็จะวัดด้วยเครื่องโวลต์มิเตอร์นั่นเองนะครับ และพบว่าที่ปริมาณขยะ สามพัน กรัมนะครับ ซึ่งเป็นปริมาณขยะที่สูงที่สุดในที่ใช้ในการทดลองของเราทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ ได้มาค่าความต่างศักย์สูงสุดนะครับ อยู่ที่ สี่จุดสี่ โวลต์นั่นเองนะครับ และแน่นอนว่าเมื่อเกิดการเผา มันก็ต้องมี ความเสียที่ออกมานะครับ ดังนั้นทางคณะผู้จัดทำนะครับ จึงเล็งถึงปัญหานี้นะครับ เราจึงคิดค้นเป็นถังกรองควันอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ นำควันเสียที่ได้จากการเผาเตาเตาหลักของเราเนี่ย มาสู่ในการกรองของเรานะครับ ซึ่งการกรองของเราเนี่ยก็จะกรองด้วยระบบน้ำนั่นเองนะครับ ซึ่งการทำงานของถังกรองควันของเรานะครับ ก็คือเมื่อควันควันเสียที่เกิดจากการเผาไหม้ของเราในเตาในส่วนของเตาหลักนะครับ ก็จะถูกลำเลียงผ่านท่อนะครับ ผ่านท่อ ท่อฟอยล์นะครับ เข้าสู่ในส่วนของ ถังกรองควันนั่นเอง ซึ่งถังกรองควันของเราเนี่ยก็จะกรองด้วยระบบน้ำนั่นเองนะครับ ด้วยน้ำ และทำให้ควันของเราเนี่ยมีความสะอาดมากยิ่งขึ้นนะครับ และสรุปโดยรวมนะครับ ยิ่งปริมาณของขยะมากขึ้นนะครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิที่สูงขึ้น อุณหภูมิในตัวถังของเราเนี่ย ตัวถังของเราเนี่ยก็จะยิ่งสูงขึ้นทำให้ได้พลังงานไฟฟ้าที่มากขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง และควันเสียนะครับที่ผ่านการกรองเนี่ยก็จะสามารถช่วยลดปัญหามลพิษทางอากาศ และการขยะการเผาขยะทางการเกษตรได้นั่นเองนะครับ
โครงการของเรานะครับ นอกจากจะได้พลังงานไฟฟ้า และถ่านกัมมันต์มาใช้ภายในโรงเรียนแล้วนะครับ โครงการของเรายังช่วยลดปัญหาเกี่ยวกับขยะชีวมวลนะครับ ภายในชุมชนด้วย นอกจากจะช่วยลดปัญหาเกี่ยวกับขยะชีวมวลภายในชุมชนนะครับ โครงการของเรายังช่วยลดปัญหาเกี่ยวกับมลพิษนะครับ ที่เกิดจากการเผาขยะทางการเกษตรด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับเกี่ยวกับโครงการของเรานะครับ หรือสนใจเกี่ยวกับพลังงานชีวมวลนะครับ สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ ที วี เอ็ม Robotech Club นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้บนนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ